VIPCARGO88 สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาแนะนำคลังสินค้า กวางโจว อยากรู้ไหม ทำไมเราถึงเลือกคลังสินค้าที่กวางโจว วันนี้ VIPCARGO88 จะมาบอกค่ะ เพราะว่ากวางโจวมีโรงงานผลิตสินค้ามากมาย เช่น เสื้อผ้า รองเท้า ของ gift shop และยังมีตลาดค้าส่งขนาดใหญ่อีกมากมาย เช่น ตลาดซาเหอ เป็นตลาดสินค้าแฟชั่นที่นิยมที่สุด ร้านขายส่งในไทยส่วนใหญ่ต่างก็มารับกันที่นี่ กุ้ยฮวากัง เป็นศูนย์การค้ากระเป๋าและเครื่องหนังที่ใหญ่ที่สุดในกวางโจว เป็นตลาดกระเป๋าที่มีกระเป๋าครบทุกแบบ เช่น กระเป๋าผ้า กระเป๋าหนัง กระเป๋าเดินทาง หรือกระเป๋าแฟชั่น ตลาดค้าส่งอัญมณีและเครื่องประดับกวางโจว กวางโจวนั้นยังเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมการผลิตการค้าอัญมณีและเครื่องประดับของจีน และยังมีร้านค้าอื่นๆอีกมากมายทั่วกวางโจวและพื้นที่อื่นๆ เราจึงตัดสินใจเลือกกวางโจวเป็นหนึ่งในคลังสินค้า เพื่อให้ลูกค้าสะดวก ประหยัดเวลา และที่สำคัญประหยัดเงิน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แอดไลน์ VIPCARGO88 หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Facebook VIPCARGO88 สามารถค้นหาได้เลย หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง สอง แปด สี่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ เพราะว่าเรายังมีความรู้ดีๆที่น่าสนใจมาแนะนำอีกมากมายค่ะ สำหรับวันนี้ VIPCARGO88 ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ